วันนี้ก็อยากมาเล่าเกี่ยวกับก๊าซ เอส ยี่สิบเอ็ด Pro นะครับ อาการที่เจอบ่อยๆเลย สำหรับผมนะ ผมมองว่าไอ้การ์ด เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ย อาการเสียคล้ายๆกับ เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี ถ้าใครเคยซ่อม เอส สิบเก้า เอ็กซ์ พี จะรู้ว่า เวลาเราซ่อมจุดนี้บางทีจุดตรงนี้เสีย จุดตรงนี้เสียเหมือนว่า อาการมันลุกลามนะครับ ไอ้เจ้าตัวเนี้ย ยี่สิบเอ็ด Pro ก็เหมือนกันนะฮะ สมมุติเนาะว่าเราไม่ต้องสมมุติละอย่างตัวเนี้ยนะครับ โดเมน นี่นี่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สาม โดเมนเนี่ยช็อตอยู่ ผมก็ทำทำการแก้ไขเรียบร้อยอ่าก็วัดไปวัดมาก็เจอชิปเม็ดนี้ช็อต ชิปเม็ดนี้ช็อตนะครับ สองโดเมนนี้ช็อตนะ แต่ว่าโดเมนตัวนี้นะครับ ชิปตัวนี้เสียไม่ช็อตแต่เสียสัญญาณไม่ผ่าน ก็ทำการแก้ไขไปเรียบร้อยนะครับ แต่แต่ยังไง แต่มี แต่มีจุดอื่นๆในนี้นะครับ เมื่อมันโดนความร้อนนะครับ มันก็ทำให้ไอ้พวกอื่นๆเนี่ยเกิดอาการ error อาการเอ๋อ นะฮะ สัญญาณออกบ้างไม่ออกบ้าง อันเนี้ยจะคล้ายๆกับ เอ็กซ์ พี ก็คือ ทำจุดหนึ่ง แล้วอีกจุดหนึ่งมันเสียนะครับ เป็นเหมือนกัน นะ สำหรับผมนะผมมองว่าตัว เอส ยี่สิบเอ็ด เนี่ยซ่อมยากกว่า เอ็กซ์ พี ตรงไหน ซ่อมยากกว่า เอ็กซ์ พี ตรงที่ว่าบอร์ดหนึ่งบอร์ดเขาหนากว่านะครับ สอง กระบวนการในการยกชิปวางชิปผมให้ ยากกว่า จริงๆการยกวางไม่ยากหรอก เท่าๆกัน เพียงแค่ว่าถ้าสมมติว่างานของเราเนี่ยมันมาอยู่ขอบๆนะครับ มาอยู่ขอบๆเนี่ย มันยากตรงไหน มันยากตรงที่ว่า อ่า มันใช้ตะกั่วสำหรับผมนะ ผมมองว่ามันใช้ตะกั่วคนละเบอร์สำหรับการวางชิป แล้วก็ วางอุปกรณ์ เอส เอ็ม อี แอล เอส เอ็ม ดี พวกนี้นะครับ ยังไง ถ้างานซ่อมของเราเนี่ยอยู่บริเวณด้านขวามือเนี่ย เวลาเราซ่อมไปเนี่ย อุปกรณ์พวกเนี้ยมันชอบที่จะแคร็ก มันชอบที่จะหลุด มันชอบที่จะช็อตนะ อันเนี้ยผมก็เลยมองว่ามันยากกว่า มันยากกว่าไอ้เจ้าตัว เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ พี ถามว่าเป็นไหม เป็น เป็นบ่อย เป็นเยอะด้วยนะครับ อาการคล้ายๆกันเพียงแค่ว่า เอส ยี่สิบเอ็ด Pro น่ะ มูลค่าของอุปกรณ์น่ะ อ่า มันสูงกว่านะครับ พวกอะไหล่เนี่ย ราคามันแพงกว่า หาซื้อยากกว่า มันก็เลย เป็นงานยากสำหรับการซ่อม เพราะว่าเราต้องคำนึงถึง ระยะเวลาในการยกวาง อุณหภูมิ การใช้ hot air นะครับ พวกนี้มันต้อง มันต้อง ต้องต้องเป็น skill ที่โอ้เทพมากๆนะครับตาสีตาสามาทำเละหมดนะครับตัวนี้คือเต็มที่ของผมแล้ว วันละห้าใบถือว่าสุดๆแล้วนะสำหรับผมนะกับ เอส ยี่สิบเอ็ด นะครับเพราะว่าอะไร ทำตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวตรงอื่นก็เสียไปด้วยนะเพราะว่ามันต้องมานั่งไล่แก้เนี่ยมันจะเป็นอาการลุกลามใบไหนไม่ลุกลามก็ถือว่าดีไป โดย เฉลี่ยแล้วยังไงก็ต้องมีสองเม็ดนะครับอย่างตัวนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วสี่เม็ดยังไม่จบนะมันยังเหลืออีกเม็ดสุดท้ายเนี่ย ชิปมันบวมนะครับมันร้อนงานงานตัวนี้ที่เจอก็คือเกี่ยวกับระบบไฟทั้งหมดเลย ชุด power supply เขาระเบิดนะครับประมาณห้าเครื่อง อมีปัญหามาจากหม้อแปลงไฟ มีปัญหามาจากหม้อแปลงไฟ ระเบิดทำให้ power supply ระเบิดทำให้การ์ด เสียนะครับชิปมันช็อตนะ มันก็เลยพ่วงๆกันมานะครับถือว่าเป็นอาการที่ ปวดหัวน่าปวดหัวเพราะว่ามันแก้ครั้งเดียวแล้วมันไม่จบมันแก้แล้วมันมีต่อไปเรื่อยๆนะฮะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันนะครับหลังจาก แก้ตัวนี้ไปแล้วผมคิดว่าน่าจะจบเพราะว่ามันเหลือแค่เม็ดนี้นะครับที่มันบวมมาถ้าเราสังเกตดูเม็ดขอบเม็ดเพื่อนๆเขานะครับนี่จะเรียบไปเลยนะครับเวลาเรา เราถูไปเงี้ยมันจะเรียบแต่ตรงเนี้ยตัวซิลิคอนสีเงินเงินเนี่ยมันมันมันบวมขึ้นมาแล้วอ่า มันแตกมันบวมขึ้นมาแล้วอ่าตัวนี้ก็คือตัวเนี้ยแก้จน มาเจอชิปที่ห้าสิบสี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือแค่เม็ดนี้เม็ดเดียวก็น่าจะจบของบอร์ดเนี้ยผมพยายามทำสุดฝีมือปกติ กาวก็จะเป็นสีประมาณนี้นะครับ <laughs> นี่คือกาวนะแต่พอกาวมาโดนความร้อน <laughs> มันก็จะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้ๆหน่อยอันนี้คือเต็มที่แล้วนะครับเต็มสุดฝีมือผมแล้วคือมันโดนความร้อนยังไงสีมันก็เปลี่ยนก็มีบ้างนะครับลูกค้า แล้วก็อย่างที่ผมแจ้งก็คือใช้ถ้าเป็นงานขอบๆเนี่ยถ้าใช้เวลาในการยกเป๋านานไปเนี่ยไอ้พวกอุปกรณ์พวกเนี้ยยังไงก็หลุด แค่ก่อนตามไปด้วยนะครับเพราะว่า กาวพวกเนี้ยพอมันโดนความร้อนแล้วมัน มันยังมันยังเป็นกาวใหม่ๆเนาะพอมันโดนความร้อนแล้วมันเป็นน้ำ เป็นเหมือนเยลลี่เป็นน้ำแล้วมันแตกพุ่งออกทำให้อุปกรณ์พวกนี้มันหลุดออกไปด้วยเนี่ยก็คืองานยากสำหรับ เอส ยี่สิบเอ็ด Pro นะฮะ แล้วก็คอส คอสใบนี้นะครับคอสใบนี้ผมซ่อมอยู่ เจ็ดพัน นะครับต่อใบนะเพราะว่าอย่างน้อยๆนะ standard มีแน่นอนนะครับ สองถึงสาม เม็ดก็คือ ราคาอะไหล่แพงมากนะครับแล้วก็ต้องใช้ สมาธิ skill ในการทำ ต้อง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 ยอมรับว่าต้องเป็นพี่ๆช่างที่เชี่ยวชาญพิเศษนะครับ ถึงจะ ทำได้นะผมผมต้องใช้คำว่านี้เลยนะ ต้องต้องเชี่ยวชาญพิเศษเลยนะครับถึงจะสามารถทำงานนี้ได้และออกมาดีแล้วไม่ลามนะเพราะว่า ดูเหมือนมันจะง่ายนะ เพราะว่าอะไร ขนาดชิปมันใหญ่ อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับ เหมือน เอ็กซ์ พี ทุกอย่าง อุปกรณ์ไม่เยอะ พื้นที่ในการทำงานมีเยอะ แต่อย่างที่ผมแจ้งไปก็คือเวลามันเป่าไปเนี่ย มัน มันชอบที่จะมีจุดอื่นที่เสียไปด้วย ถ้าคุณคุมความร้อนเวลาไม่ได้ งานมีงานงอกแน่นอนครับ มีงานงอกแน่นอน แล้วก็นะสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับ ที่มีปัญหาอยากจะส่งมาซ่อม โทรมาปรึกษากันก่อนได้นะครับ เผื่อบางบางอย่างมันเป็นอาการง่ายๆ พี่ๆสามารถที่จะแก้ไขด้วยตัวเองได้นะ ฝากไว้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนเครื่องขุดมีปัญหาคิดจะซ่อมเครื่องขุดอย่าลืมสอบถามครับ